คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ คิดสนุกครับและพี่สโตนก็มารายงานตัวกับเด็กๆแล้วนะครับ วันนี้พี่สโตนก็มีเกมคำถามชวนคิดสนุกมาให้นะครับ และจะเป็นหมวดอะไรเด็กๆดูสิครับ ปิ้งนี่ครับเจ้าลิซ่ามาด้วยครับเป็นสุนัขตัวโปรดของพี่สโตนครับวันนี้เราจะมาถามคำถามกันในหมวด สายพันธุ์ของสุนัขนั่นเองครับ วิธีการเล่นเกมนี้ก็ไม่ยากครับแค่เด็กๆตั้งคำถามเก็บข้อมูลนะครับและหาคำตอบให้ได้ว่า สุนัขในวันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ และครอบครัวสมาชิกคิดสนุกที่จะมาเล่นเกมกับพี่สโตนและลิซ่าในวันนี้จะเป็นใครมาหรือยังนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเปียโนสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ในหมวดของสายพันธุ์สุนัขนะครับ น้องเปียโนเลี้ยงสุนัขไหมครับ
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงค่ะ
มีให้ดูไหมครับไหนขอให้โชว์เพื่อนๆหน่อยครับ
มา
แป๊บหนึ่งนะคะ
มูจูมาหาแม่เร็ว
มาเลย
คนนี้ค่ะ
อืม ตัวนี้เขาเป็นสุนัขสายพันธุ์อะไรครับ
ชิวาว่าค่ะ
อืมเขามีลักษณะนิสัยอย่างไรบ้างครับน้องเปียโน
เขาก็ทำขี้เล่นขี้อ้อนค่ะแล้วก็เวลาที่หนูไปเล่นกับหมาตัวอื่นเขาก็จะแบบขี้อิจฉาแล้วเขาก็จะเห่า
อืมแต่ก็น่ารักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
และนี่ครับสุนัขของพี่สโตนครับเป็นสายพันธุ์ปอมเปอเรเนียนครับเจ้าตัวนี้นะครับน่ารักมากเลยนะครับมีขนาดเล็กแล้วก็พกพาสะดวกครับพี่สโตนชอบพาเขาไปเที่ยวอยู่บ่อยๆเอาละครับตอนนี้เชื่อว่าเด็กๆก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างของสายพันธุ์สุนัขกันไปแล้วนะครับเรามาเล่นเกมคำถามชวนคิดสนุกกันดีกว่าดีไหมครับ
ดีค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ขอคำถามแรกเลยครับ
สุนัขสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์เล็กไหมคะ
สุนัขพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์เล็กใช่หรือไม่ ต้องบอกว่าเขามีขนาดเล็กครับ ถูกต้องครับ
อืมแล้วสุนัขพันธุ์นี้มีขนยาวใช่ไหมคะ
สุนัขพันธุ์นี้มีขนยาวใช่หรือไม่อืมพี่สโตนว่าขนไม่ยาว แอดแอดยังไม่ใช่นะครับขอคำถามข้อต่อไปเลยครับ
อ่า สุนัขสายพันธุ์นี้ตั้งชื่อตามภาษาลาตินใช่ไหมคะ
สุนัขพันธุ์นี้ตั้งชื่อตามภาษาละตินใช่หรือไม่ ปิ๊งปอง ถูกต้องครับ ขอคำถามข้อต่อไปเลยครับ
อืม สุนัขสายพันธุ์นี้มาจากประเทศจีนหรือเปล่าคะ
สุนัขสายพันธุ์นี้ครับ มาจากประเทศจีนใช่หรือไม่ ปิ๊งปอง ถูกต้องครับ เย้ สุนัขสายพันธุ์นี้นะครับเขามีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนเลยนะครับ อืม เชื่อว่าน้องเปียโนกับคุณแม่เนี่ยน่าจะรู้คำตอบแล้วนะครับ แต่ต้องถามอีกครับ เพื่อให้เราแน่ใจครับ
สุนัขสายพันธุ์นี้ มีสีน้ำตาลอ่อนสีเดียวใช่ไหมคะ
สุนัขพันธุ์นี้มีสีน้ำตาลอ่อนสีเดียว อืม พี่สโตนว่าแอดแอดไม่ถูกนะครับ อืม เหมือนเขาจะมีหลายสีนะครับ เด็กๆครับ ตอนนี้เราได้ข้อมูลว่าสุนัขตัวนี้มีขนาดเล็ก มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน และชื่อของเขาก็มาจากภาษาลาติน เอ๊ะ จะเป็นสุนัขพันธุ์อะไร เด็กๆ ลองคิดตามนะครับ ขอคำถามข้อต่อไปเลยครับ
อืมสุนัขพันธุ์นี้มีฟันล่างที่ครอบฟันบนนะคะแบบเย็น
อืม สุนัขตัวนี้สงสัยต้องดัดฟันนะครับ เขามีลักษณะเหมือนฟันเหยินใช่ไหมครับ สุนัขตัวนี้มีฟันล่างยื่นออกมาข้อฟันบนใช่หรือไม่ คำตอบก็คือ ปิ๊งปอง ถูกต้องครับ โอ้โห ใกล้ได้คำตอบแล้วครับ ขออีกสักหนึ่งคำถามเลยครับ เป็นคำถามสุดท้ายครับ
สุนัขพันธุ์นี้เขาชอบหายใจแรงใช่ไหมคะ
อืม สุนัขตัวนี้ หายใจแรงใช่หรือไม่ คำตอบก็คือ ปิ๊งปอง ถูกต้องครับ เขาหายใจมีลักษณะเสียงฟืดฟาดฟืดฟาดเลยครับ ด้วยความที่เขามีลักษณะหน้าเขาสั้นครับ อืม หายใจจะมีเสียงดังถูกต้องครับ เอาละครับ ตอนนี้เชื่อว่าเราเก็บข้อมูลกันมาเยอะแล้วนะครับ พร้อมจะตอบกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
และสุนัขในวันนี้เป็นสายพันธุ์อะไร ตอบว่า
สายพันธุ์ปั๊กค่ะ
สายพันธุ์ปักเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เย้ สายพันธุ์ปักนะครับ ไม่ใช่ปลั๊กนะครับ ถ้าปลั๊กอันนี้ระวังจะโดนไฟดูดนะครับ เด็กๆ ต้องอ่านว่าปักครับ อืม น้องเปียโนครับ คุณแม่ครับ รู้ได้จากคำถามข้อไหนครับ ว่าเป็นสุนัขสายพันธุ์ปักครับ
เอ่อคุณแม่รู้จากที่อ่าเป็น เป็นชื่อที่เขามาจากภาษาลาตินนะคะ
อืมอันนี้ค่อนข้างเป็นข้อมูลที่ละเอียดมากเลยนะครับสุดยอดมากเลยครับคุณแม่แล้วน้องเปียโนล่ะครับ
ก็มารู้ตรง ที่เป็นมีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีน
อืมยอดเยี่ยมมากครับน้องเปียโน วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มาเล่นเกมคำถามชวนคิดสนุกกับพี่สโตนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาเล่นด้วยกันใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เด็กๆครับหากเด็กๆคนไหนนะครับกำลังสนใจอยากเลี้ยงสุนัขเป็นเพื่อนของเรานะครับพี่สโตนก็อยากแนะนำว่าให้ศึกษาแต่ละสายพันธุ์ให้ดีก่อนนะครับเพราะแต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันออกไปรวมถึงวิธีการดูแลด้วยนะครับศึกษาให้ดีเราจะได้เลี้ยงเขาได้อย่างดีและถูกต้องนะครับ ตัวอย่างเช่นสุนัขพันธุ์ปั๊กนั้นไม่ทนอากาศร้อนทำให้ต้องระวังโรคลมแดดนอกจากนี้ยังชอบกินจึงทำให้อ้วนง่าย ทำให้ต้องคุมอาหารและให้ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนั่นเองครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เด็กๆจะได้ไปเล่นเกมพร้อมกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันแล้วครับวันนี้เป็นเกมเอ๊ะสีอะไรนะ ไปเล่นด้วยกันเลยครับ เกมเอ๊ะสีอะไรนะ เด็กๆจะมีเวลาสามสิบวินาทีในการบอกสีที่เห็นไม่ใช่อ่านตัวอักษร เมื่อเด็กๆบอกสีที่ถูกต้องจะได้รับหนึ่งดาวเด็กๆทั้งบ้านที่ดูอยู่ก็เล่นเกมไปพร้อมๆกับสมาชิกคิดสนุกด้วยกันเลยสู้ๆนะครับเด็กๆ
สีเหลืองค่ะ สีม่วงค่ะ สีชมพูค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าค่ะ สีเหลือง เขียวค่ะ สีชมพูค่ะ สีม่วงค่ะ สีเหลืองค่ะ สีส้มค่ะ สีขาวค่ะ สีฟ้าค่ะ
และในวันนี้สมาชิกคิดสนุกกีตาร์ทำสถิติเก็บดาวไปได้ทั้งหมด สิบสาม ดาว เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกกีตาร์ด้วยนะครับที่มาเล่นเกมด้วยกันในวันนี้และก่อนจากกันวันนี้ครับพี่สโตนก็มีคำถามมาถามเด็กๆที่ดูรายการอยู่ตอนนี้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับสายพันธุ์ของสุนัขครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับเด็กๆสุนัขสายพันธุ์ไหนที่เป็นสายพันธุ์ไทย มีหางเป็นพวงมีปากแหลมมีขนาดกลางและขึ้นชื่อเรื่องความดุ เด็กๆครับถ้ารู้คำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาตอบได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ครับ เด็กๆห้าคนแรกที่ตอบถูกเตรียมรับของที่ระลึกน่ารักน่ารักจากรายการคิดสนุกไปเลยครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วครับแต่ความสนุกยังไม่หมดนะครับเด็กๆสามารถมาติดตามต่อได้ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่ แล้วมาพบกับพี่สโตนกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาเล่นเกมคำถามชวนคิดสนุกกันใหม่นะครับเด็กๆ